ไง สวัสดี พวกคุณคงไม่รู้จักผมว่าผมคือใคร ผมชื่อร็อกนะ ผมอายุได้ 16 ปีแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าผมเกิดมาได้ยังไงหรือใครเป็นพ่อแม่ของผม ตอนนี้ผมมีความสุขในที่แห่งนี้นะ คุณหมอเขาบอกให้ผมลองเขียนบันทึกดูบ้าง เพื่อที่ผมจะได้ไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงโดนแยกออกมาจากเพื่อนๆ แต่ก่อนก็เล่นด้วยกันปกติ แต่พอผมเริ่มมีปากที่กว้างขึ้น ผมก็โดนจับแยกออกมาเนี่ย เอาเป็นว่า ฝากตัวด้วยนะครับ ไง ผม คนเดิมเองอะวันนี้ผมไม่มีอะไรอยากเล่ามากเท่าไหร่ เพราะคนดูแลหรืออะไรสักอย่าง เขาให้ผมอยู่แต่ในห้องที่มีแต่กำแพงมืดๆกับเฟอร์นิเจอร์สีดำทั้งหมด แต่ก็แปลกนะ พวกนั้นบอกให้ผมลองเดินรอบห้องโดยห้ามเตะก้าวบนพื้น พวกนั้นโง่หรือเปล่าอะวางไว้แบบนั้นใครๆก็มองเห็นแล้วน่า วันนี้ผมได้ออกไปเล่นกับทุกคนด้วยนะ แต่ก็ดันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแกล้งน้องชายของผมเนี่ย หมอนั่นเหมือนเรื่องมาใหม่ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ผมรู้แค่ผมเข้าไปต่อยหมอนั่นแล้วภาพก็ตัดไปเลย ตื่นมาอีกทีผมก็อยู่ในห้องพักฟื้นโดยมีแผลที่ปากที่ถูกเย็บแล้วมั้ง เหมือนปากของผมมันจะฉีกออกนี่ เจ็บสุดๆไปเลย แต่หมอนั่นก็หายไปเลยนะหลังจากนั้นเนี่ย หมอนั่นคงกลัวผมแล้วนะ ไง ผมกลับมาแล้ว ตอนนี้ผมอายุ 17 ปีแล้วเนี่ย ผมไม่ได้หยิบเจ้าเครื่องบันทึกเสียงบ้านี่มาอัดเป็นปีๆเลยมั้ง ไอ้พวกนั้นเอาแต่บังคับผมให้ต่อสู้และทรมานเนี่ย เจ็บสุดๆไปเลย แต่พวกนั้น ก็บอกว่าเพื่อให้คนคนนั้นปลอดภัยเนี่ย ผมก็คงต้องทำแหละ เออตอนนี้ปากของผมฉีกถึงใบหูด้วยนะ แล้วผมมีเขี้ยวแหลมๆด้วย ผมไม่รู้ว่านี่ปกติหรือเปล่า เพราะหลายๆคนเขาก็มีลักษณะที่แตกต่างกัน อ๋อใช่ คนคนนั้น ใช้คำว่าคนนั้นไม่ถูกสิ เด็กคนนั้นแล้วกันนะ เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยอะเขาเหมือนน้องชายแท้ๆของผมเลย หมอนั่นชื่อราฟ เขาอายุน้อยกว่าผมเกือบ8 ปีได้เนี่ย ผมดูแลราฟดีมากๆเลย ราฟชอบถ่ายรูปและพับกระดาษมาให้ผม น่ารักดีนะ ผมจะปกป้องเจ้าหมอนี่ให้ดีที่สุดเลยเนี่ย ไอ้พวกเวรนั่น พวกนั้นจะรับไป พวกนั้นทำอะไรกับราฟไม่รู้ ผมได้ยินเสียงของราฟออกมาจากห้องปิดตายนั่น มันต้องเป็นเสียงของราฟแน่ๆราฟเอาแต่เรียกให้ผมช่วยเขาซ้ำๆพูดซ้ำๆอยู่แบบนั้นซ้ำๆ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 ผมไม่โคตรเลยค่ะผมช่วยเขาไม่ได้ ผมกลัว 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 ผมกลัวไปหมดเลย ผมกลัว โอเค ตอนนี้ผมได้สติแล้ว ทรมานสุดๆ ปวดหัวชิบหาย พวกนั้นเหมือนล้างสมองผม แต่ ราฟเขาก็ช่วยผมในการเปิดเจ้าเทปบ้านี่อีกทีหนึ่ง ผมได้ยินเสียงของผมก่อนที่ ผมจะไปบันทึกตัวใหม่นี่ ผมจำได้ทุกอย่างแล้ว และในตอนนี้ ผมกับลาฟ ก็คิดว่าพวกนั้นมันเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างที่ทดลองพวกผมเนี่ย ผมถูกทดลองให้เป็นเครื่องจักรสังหาร รหัสคือ แมลงหางหนีบอะไรสักอย่าง ส่วนราฟเขาอ่อนแอกว่าผมเนี่ย เขาถูกทดลองเป็นหิ่งห้อย เขาน่าสงสารสุดๆไปเลย เขาถูกทำให้เป็นเครื่องกระตุ้นทำให้ผมคลั่ง เพื่อที่พวกนั้นจะใช้ประโยชน์จากผม พวกผมตกลงกันว่าจะหาทางหนีออกไปจากที่นี่ด้วยกัน อวยพรให้ด้วยนะ เอาละ บันทึกเสียงที่ 267 ผมฆ่ารับ ผมกินเขา ไม่ไง ผมไม่เข้าใจ ทำไมพวกนั้น ต้องทดลองให้ผมอยู่ในที่มืดเกิดรับอีกแล้ว แต่ ครั้งนี้พวกนั้นจะผมเรากับเครื่องอะไรสักอย่าง แล้วก็สร้างแผลให้รับ พอผมได้กลิ่นนั้น เหมือนผมไม่ได้สติ รับวิ่งหนีผมอะ เขี้ยว หาง ปาก และร่างกายของผม มันแปลกไป มันวิ่งไล่ตามรับที่ส่องแสงสว่าง และ ดวงตาของเขา เขาดูกลัวมาก ผมพยายามหยุดร่างกายที่ดื้อของผมให้หยุด แต่มันไม่หยุด แล้ว ผมฆ่าแล้ว ผมกินเขาเข้าไป พี่ขอโทษ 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 ขอโทษ พี่ขอโทษ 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 เป็นจุดเสียงที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ คืนนี้เป็นวันเกิดของผม ผมควรจะดีใจนี่ ถ้าหากไม่มีเสียงไซเรนรบกวน เดี๋ยวนะ เสียงไซเรนเวลาเกือบเที่ยงคืนเนี่ยนะ ช่วยผมด้วย ผมกลัวมาก อยู่ๆก็มีเสียงระเบิด มีการยิงกัน ผมกลัว เชี่ย จู่ๆก็มีระเบิดระเบิดห้องของผม ก่อนที่จะพูดจุดข่าวกับใครไม่รู้เข้ามายิงกันในห้องของผม ตอนนี้ผมหนีออกมาได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ ผมเจอไอ้หมอนั่น ที่บังคับให้ผมฆ่าราฟ ราฟ พี่จะล้างแค้นให้นายเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆเจ้าหนู ฉันเอง ฉันเป็นคนดูแลแกไง
ไงไอ้สัตว์นรก แกจำได้ไหม แกทำอะไรฉัน กับราฟ ไม่ได้แล้ว
ไม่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 
ให้เตือนให้ไหม
อย่าเข้ามา อย่านะอย่าไม่ไม่
ผม ได้สติแล้ว ฆ่าหมอนั่นได้แล้ว ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปที่ไหนสักที่ก็ไม่รู้ ผมแวะไปเอากระดาษที่ดราฟเคยทำให้ผมมาด้วย ตอนนี้ผมกำลังหาทางออกแต่ ไฟ ควันเสียงกันเยอะไปหมด ผม มองไม่ค่อยเห็น
สัตว์แมลงหางหนีไปแล้วแต่เหมือนหมอนี่จะเดินแสงได้เหมือนพวกหิ่งห้อยกำลังจะออกไป